หอการค้าอุดรนำนักธุรกิจจังหวัดอุดรธานี พบปะนักธุรกิจจากสปปลาว หารือการเชื่อมโยงการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศ ที่หอการค้าจังหวัดอุดรธานีนายธนพลกองทรัพย์ไพศาลประธานหอการค้า พร้อมด้วยคณะกรรมการประชุมหารือร่วมกับคณะผู้แทน จากกรมส่งเสริมการค้าและหัตถกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสปปลาวนำโดยท่านวิทูลสิทธินรดา หัวหน้ากรมส่งเสริมการค้าและหัตถกรรม สภาธุรกิจไทยลาว ว่าที่ร้อยโทสุธรรมละครรำพาณิชย์จังหวัดอุดรธานี ในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมงานและศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนบทเรียนการทำงาน ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เข้าถึงตลาดในจังหวัดอุดรธานีและหนองคาย โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ร่วมพบปะหารือร่วมกับคณะจากสปปลาว ที่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี ซึ่งการประชุมครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการร่วมแบ่งปันข้อมูลทางธุรกิจระหว่างไทยและสปปลาว เป็นก้าวแรกในการเชื่อมโยงการค้าระหว่างสองประเทศ ซึ่งในส่วนของหอการค้ามีการผลักดันด้านธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีการเชื่อมโยงการค้ากับสปปลาว คือการจัดทำ MOU ซื้อขายกบระหว่างเกษตรกรกับนักธุรกิจในสปปลาว ซึ่งมียอดสั่งซื้อในช่วงแรกกว่า 10 ตันต่อเดือนนะครับ เป็นระยะเวลา 12 เดือน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดกบอุดรสร้างโลก
มากดีมาก ช่วยเป็น ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเป็นซองเพราะว่า
ชิมเลย
แค่ได้กินก็อยากแล้ว
ไม่คนละอันอันนี้ผักรวมอันนี้ผักรวมนี่ผัก
ต้องได้